สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการสอนนะครับ นักเรียนนะครับน้องเป็นมือใหม่นะครับ อยากขับรถได้นะครับแล้วก็มีปัญหาอยู่2อย่างก็คือการวนขึ้นห้างแล้วก็ถอยรถเข้าบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้พาน้องๆ <laughs> พาน้องเขาออกไปดูสถานการณ์จริงแล้วก็ไป ฝึกซ้อมนะครับในการ ขับรถขึ้นห้างนะครับดูวิธีการจับพวงมาลัยยังไงดูวิธีการ ดูยังไงนะครับแล้วก็ มาดูว่า ถอยเข้าบ้านถอยเป็นยังไงนะครับซึ่ง บอกได้เลยว่าบ้านน้องนี่ ซองที่ถอยเข้าจอดที่แคบมากๆนะครับ ไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดไลค์ ไปดูกันครับไป
นะครับพานักเรียนมาซ้อม วนก้นหอยนะครับ รถเยอะๆไหลไปเรื่อยๆครับ การวนก้นหอยง่ายๆครับทางขึ้นนะเท้าอยู่ที่เบรกครับ เวลามองไม่ใช่มองตรงๆนะครับ เราไม่ได้มองตรงนี้นะเรามองตรงทางโค้งครับ ให้ตามองตรงทางโค้ง นะครับเท้าเลี้ยงคันเร่งครับ พวงมาลัยเราจับหมุน นะครับหมุน พอขึ้นมาแล้วคืน คืนรถให้ตั้งตรงก่อน เบรกช้าๆก่อนเลี้ยว แล้ว คืนครับ คืนครับ จะเด็กเล็กจะผู้ใหญ่ผมสอนได้หมดครับ จะสว ผมสอนได้หมดครับ รถอะไรผมก็สอนได้หมดครับ ใจเย็นๆนะ ทยอยคืนเท้าเลี้ยงคันเร่งครับ โอเค ไปครับผม ปึ๊บ ยกก่อนเลี้ยว แล้วทยอยคืนครับทยอยคืน ช้าๆครับ ทยอยคืน คืนครับคืน เลี้ยงคันเร่งไว้ ยกก่อนนะครับ ใจเย็น ดึงซ้าย คืนซ้ายคืน ทยอยคืนครับทยอยคืน อ่าฮะ แล้วตรงไปครับ
ตรงไปหรือขึ้นไป
ตรงไปครับตรงไปครับตรงไปแล้วไปยูเทิร์นครับ ยูเทิร์นแล้วเราค่อยไปขึ้นข้างบนกัน ขึ้นไปข้างบนแล้วเราจะไปยูเทิร์นถอยเข้าซองกัน น้องเป็นมือใหม่ ได้รถคันใหม่ด้วยดูครับ ถุงพลาสติกยังไม่แกะเลย <laughs> รถใหม่มาก เราจะเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ กระจกมองข้างเลยขอบฟุตบาทแล้วค่อยหมุนนะ ตรงนี้มันจะแคบหน่อย โค้งมาครับพอโค้งมาแล้วต้องคืนนะคืนว่าตรงก่อน กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ หมุนปุ๊บทยอยคืนครับ สวย คราวนี้ตรงไปขึ้นด้านบนครับเราจะไปถอยเข้าซองกัน ตรงไปก่อนนะ ด้านหน้ามีไฟเบรกยกเท้ามารอที่เบรกแต่ไม่ต้องเบรกไหลตามเรื่อยๆไหลตามเรื่อยๆไฟเบรกหายแล้วดูสิ เขาน่าจะหาซอง ดูว่าเขาจะเลี้ยวขวาไหม เขาเลี้ยวไหมเอ่ยเขาเลี้ยวครับ งั้นเราตรงไปขึ้นข้างบนครับ ตรงไปขึ้นด้านบนกันครับ โค้งไปครับค่อยๆไป ค่อยๆไป ตามองตรงทางโค้งนะมองเฉียงทยอยคืน คืนแล้วตรงไปครับเยี่ยมทีนี้เราจะไปหาซองถอยกัน นักเรียนถอยเข้าบ้านนะครับ ซึ่งทางเข้าบ้านนี้แคบมากครับ แคบขนาดไหนดูเอาครับ นี่ครับ ผมสอนแล้วว่า ต้องดูกระจกมองข้างนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับ คลิปวันนี้นะครับก็พาน้องนะครับน้องเขาได้รถใหม่มานะครับซองพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับก็พาไปขับวนขึ้นห้างนะครับพาไป ดูวิธีการสอนวิธีเทคนิคต่างๆในการขับรถในการคุมพวงมาลัยในการคุมคันเร่งนะครับแล้วก็ แนะนำนะครับในการถอยเข้าบ้านให้ถอยเข้าได้นะครับเพราะปกติจะจอดอยู่หน้าบ้านแล้วทีนี้พอไปจอดหน้าบ้านก็ไปขวางชาวบ้านเขานะครับ ก็ต้องถอยเข้าบ้านครับแต่ว่า อุปสรรคครับคือซองเข้าบ้านนี่มันแคบมากๆครับก็เลยสอนเทคนิคให้น้องถอยเข้าบ้านให้ได้นะครับกว่าจะปลุกปั้มนะครับกว่าจะ ถอยเข้าได้นี่ก็ใช้เวลานานนะครับแต่ว่าพอน้องทำได้ปุ๊บ พอเริ่มได้ปุ๊บ รู้เทคนิคปุ๊บดูว่าต้องมองยังไงดูว่าต้องคุมพวงมาลัยยังไงก็ถอยได้เลยครับทีนี้ก็ถอยครั้งที่2ถอยครั้งที่3ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากคอมเมนต์เพิ่มเติมอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้ด้วยทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับคลิปนี้หรือว่าอยากแนะนำอะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆอยากสอบถามเพิ่มเติมพี่ตั้มรับสอนไหม ผมอยู่แถวปริมณฑลนะครับ เพื่อนๆสามารถ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ Line ID อยู่ด้านล่างนี้ครับผมใส่ description ไว้แล้วนะครับ ทิ้งเวลาเพื่อนๆก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่นะครับเพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับหรือว่าเพิ่งมาเจอช่องพี่ตั้มก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ นะครับเจอกันครับ